กินอย่างไรไตฟื้นฟูนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ พบกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ ที่ซิตเลอร์ค่ะทุกคนแล้ววันนี้อาจารย์เปิ้ลจะมาพาพวกเราเลือกกินอาหารอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้ไตฟื้นฟูค่ะ อยู่ตรงหน้านะคะ หิวมากนะคะ หิวมากนะคะอันนี้ก็เป็น ต้มยำนะคะ ต้มยำเนาะต้มยำไก่นะแต่ก็มีเห็ดมีหอมใหญ่แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สลัดบาร์นะคะ วันนี้ อาจารย์จะมาพาพวกเรากินอย่างไรไตฟื้นฟูนะคะ ไตไม่เสื่อมด้วย แต่ว่าไตก็ต้องฟื้นฟูด้วยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนใครเข้ามาพบกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้นะคะที่อยู่ตรงหน้าเดี๋ยวใครมาดูทีหลังนะคะ ใครมาดูทีหลังเนี่ยให้พวกเรา มาตามดูก็แล้วกันเนาะแต่จะสอนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะสอนไปเรื่อยๆเลยนะคะอันนี้อยู่ที่ ซิตเลอร์ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะปึ๊บ ให้ดูบรรยากาศก่อน นี่นะคะ นี่นะคะพอดีมากับน้องแป้งนี่ค่ะนี่ของลูกสาวนะคะ นี่ของลูกสาวนะคะน่าทานไหม นะคะฟักทองข้าวโพดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศราชินีนะคะ มีแตงกวา มีบรอกโคลีอันนี้ของน้องแป้งนะคะ แล้วก็มี ขนมปังนะคะนี่ของลูกนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ นี่ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาไม่ทันดูย้อนหลังก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นไตระยะ1ระยะ2ระยะ 3A ไม่ได้ยากนะคะ ทุกคนการทานแบบเนี้ย อาจารย์ว่าเนี่ยทานแค่นี้แหละทุกคนนะคะ แล้วก็ มีไข่นกกระทา2ฟองนะคะ เราอาจจะ ทานสเต็กสัก อะไรมาสักชิ้น2ชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้น2ชิ้นเล็กๆประมาณ 2-3 ช้อนน่ะ กับจานนี้อาจารย์ว่าโอเคแล้วพอแล้วนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าแล้วที่เหลือเราก็ห่อกลับบ้านเราไงคะทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าเรา เป็นไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะแล้วเราจะเลือกอย่างไรนะคะอาจารย์เปิ้ลพาเลือก ทุกคนนะคะ วันนี้หิวมากนะคะ มาธุระนี่ให้ดูนะคะ ถ้าเป็นไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 เราทำแบบนี้นะคะ อันนี้ จริงๆถ้ามันแบบไข่แดงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเราแบบว่าต้องระวังอย่าฟื้นฟูเร็วๆก็เอาไข่แดงออกซะแต่ถ้าเราคิดว่าแบบไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆอาจารย์ว่าก็ทานได้บ้างนะคะทานได้บ้างนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า อย่างอื่นล่ะเรามาดูที่มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสับปะรดนะคะ สับปะรดได้สับปะรดได้นะทุกคนระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ถ้าระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3A สบายมากนะคะ แต่อันนี้ ระยะท้ายๆหรือคนไข้ฟอกไตล้างไตทานได้นะคะเราก็มาอันนี้ค่ะ อันนี้เท่าที่ดูอย่างอื่นไม่น่าจะได้เลยนะคะมีผักสลัดนี่ได้นิดหน่อยนะคะ ระยะต้นๆเราแล้วก็น้ำสลัดนิดหน่อยได้นะคะ มีไข่มี ผักสลัดนิดหน่อยแล้วก็สับปะรดนี่ได้นะคะ แต่ถ้า นี่เป็นพวกธัญพืชอาจารย์เปิ้ลตักมานะคะก็จะมีเม็ดเดือยนะคะมีเม็ดเดือยมีข้าวฟ่างนะคะใครเข้ามาทักทายกันก่อนแล้วมีเม็ดเดือยมีข้าวฟ่างมีบรอกโคลี่นะคะ แล้วก็มีข้าวโพดมีฟักทองอาจารย์ชอบทานฟักทองของที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะถ้าเป็นไตระยะท้ายๆก็ไม่แนะนำเนาะไม่แนะนำนะคะเราก็ แค่ว่าได้บรรยากาศของเราในการที่มาแบบมาทานกับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะนะคะมาทานกับครอบครัวก็ ฟักทองนิดหน่อยนะคะแล้วก็ไข่นิดหน่อยนะคะแล้วก็ผักสลัดนิดหน่อยเราก็อาจจะเป็นเราอาจจะสั่งสเต็กปลาอย่างเงี้ยค่ะทานนิดๆหน่อยๆได้นะคะคุณธนพรสวัสดีค่ะนะคะเพราะฉะนั้น ในกลุ่มนี้นะคะดีเลยสำหรับคนรักสุขภาพ สำหรับ ไตระยะต้นๆสำหรับคนโรคเบาหวานหรือโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะได้เลยผักหลายๆสีนะคะแล้วกลุ่มธัญพืชนี่ดีมากๆนะคะไฟเบอร์สูงพวกปลายประสาทนะคะแล้วก็วิตามินแล้วก็ช่วยลดไขมันในเลือดด้วยนะคะแต่พอเราเป็นไตระยะท้ายๆ เราโดยที่เรากำลังจะฟื้นฟูเนี่ยเราก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะเลือกนิดนึงนะคะก็ไม่นิดนึงหรอกก็เลือกเยอะอยู่เพราะว่าเราไม่อยากไตเสื่อมลงเราก็อยากดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่นะสับปะรดนะคะ อาจารย์ตักมาเยอะเลย แล้วก็ ข้าวฟ่างนะคะ ข้าวฟ่างนะคะ ระยะท้ายๆไม่เอานะคะระยะต้นๆทานได้ดีมีประโยชน์นะคะซึ่งถ้าอย่างเงี้ยให้เราไป เขาเรียกว่าไปทำทานที่บ้านเองอ่ะเราไม่ทำกันอยู่แล้วแหละแต่เราก็มาใส่ซื้อแบบนี้ค่ะทานนะคะก็ได้ อันนี้เม็ดเดือย นะคะเม็ดเดือย เลือกทานนะคะเวลาที่ไปไหนมาไหนเราไม่ต้องคิดว่าเราแปลกแยกแตกต่างเลยค่ะ เราก็ไม่ต่างจากคนอื่นเพียงแต่ว่าเรา เลือกทานเพื่อตัวเองมากมากกว่าในการที่เราจะ เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่คิดว่าแบบไม่ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคุณเป็นคนแค่โรคไตคุณไปไหนได้หมดเลยเพียงแต่ว่าคุณต้องรู้จักการเลือกแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ เรารู้อยู่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะมาเดินทางมาอย่างนี้นะคะเคล็ดลับอย่างนึงที่อาจารย์จะบอกก็คือ ให้เราอะนะคะทุกคนให้เราทานอาหารมาจากบ้านบ้างเบื้องต้นนะคะจะเป็นแบบ อาจจะทานข้าวแล้วก็ไข่ขาวเจียวหรือข้าวผัดไข่ขาวมาก่อนที่เราจะมาทานที่ ร้านแบบนี้นะคะเราจะได้ไม่รู้สึกแบบว่าโอ้เราอยากกินโน่นอยากกินนี่ไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกแบบเขาเรียกว่าทุกข์ใจต่างหากนะทุกข์ใจต่างหากนะคะน้องหยกอยากกินซิตเลอร์ใช่ไหมคะถ้าน้องหยกจะกินนะ อาจารย์จำได้คุณอาหมอบอกว่าน้องหยกเนี่ยเป็นไตระยะที่4ตอนนี้เนาะ 17% แล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณ 17% ของหนูนะ ของหนูน้องหยกนะ กินสับปะรดได้ มา ซิตเลอร์กันสับปะรด ไข่นกกระทา จริงๆถ้าแบบว่า ได้ค่ะถ้าไม่ต้องระวังมากนะคะถ้าแบบไม่ต้องระวังมากฟอสฟอรัสไม่ได้สูงมากไข่นกก็ทานนิดๆหน่อยๆก็พอได้นะน้องหยกนะแต่ว่าถ้าเป็นต้มยำหนูไม่เอานะคะต้มยำอันนี้หนูไม่เอาเพราะว่าอาจารย์ว่า อาจารย์กลัวเรื่องโซเดียมแล้วก็คนไข้โรคไตเนี่ยถ้าต้องระวังเรื่องอาหารเนี่ย ภาวะน้ำท่วมปอดน่ากลัวสุดนะคะเพราะฉะนั้นน้องหยกก็ ทานแบบนี้ลูกทานสวยๆนะคะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราก็มาเอาบรรยากาศแต่ก่อนที่น้องหยกจะออกจะเขาเรียกว่าไงนะก่อนที่จะมา ซิตเลอร์หนูต้องทานข้าวมาก่อนจะได้ไม่หิวไงนะคะนะน้องหยกเนาะนะคะคีนัวสลัดนะ <laughs> นะคะก็ต้องเลือกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลให้ดูของอาจารย์เปิ้ลนะคะปึ๊บ เนี่ยนะคะถ้าอาจารย์เปิ้ล นานๆนะเดือนหนึ่งก็ได้ทานสักทีเดียวนะคะแล้วอันนี้อาจารย์ก็ไม่ทานนะคะไม่ทานข้าวโพดนะคะมันบดก็นิดหน่อยอันนี้อาจารย์ก็ไม่ชอบนะคะ อันนี้ก็ไม่ชอบนะคะไม่ชอบอันนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อแต่ชิ้นนี้นะคะแล้วก็อันนี้ไม่ทานนะคะ อันนี้ก็ไม่ชอบนะคะ อันนี้ก็ไม่ชอบนะคะนี่อันนี้อาจารย์ก็ทานได้นะคะ ก็รู้สึกว่าเราแบบ โอ้ตายแล้วนะคะ นะคะ เราก็เลือกได้กินสลัดก็ดีใจแล้วนะคะจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเรามาแบบนี้เนาะสเต็กปลา แล้วก็สลัดบาร์แบบนี้นะคะ ขนมปังไม่เอาเนยไม่เอานะคะชีสไม่เอานะคะแล้วก็เลือกตรงชิ้นปลาเพราะว่าปลาเนี่ยตรงที่เราเข้าไปชุบติดขนมปังทอดอาจารย์ว่าทานได้นะ แล้วก็เราไม่ต้องทานซอสนะคะคือถ้าเราอยากจะทานสเต็กปลาในซิตเลอร์ทานได้ แต่ว่าประมาณสักอาจารย์ว่าสัก2ช้อนพอนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปทานซอสอย่างอื่นอาจารย์ว่าความเค็มในสเต็กปลาน่ะโซเดียมพอ นะคะโซเดียมพอถ้ามีความเข้าใจแบบนี้นะสบายมากไปนั่งสวยๆเลยค่ะหยกไปนั่งสวยในซิตเลอร์เลยลูกนะคะ คุณอาโชติกาสวัสดีค่ะเนาะก็อาหารอาจารย์เปิ้ลมาอยู่ตรงหน้าแล้วก็มีกำลังอยากให้พวกเราทุกคนได้ท่องเที่ยวได้มีความสุข ไม่ใช่อยู่แต่บ้านนะคะพาคนไข้เที่ยวไปเปิดหูเปิดตาแต่อย่าลืมนะคะคุณอาโชติกาถ้าอยากจะพาคุณอาผู้ชายมาทานซิตเลอร์ ต้องให้ท่านทานอาหารมาก่อนค่ะนะคะแล้วก็มีผลไม้เมื่อกี้อาจารย์เห็นผลไม้ก็จะมีสับปะรดนะคะที่คนไข้ทานได้แตงโมพอได้อยู่นะ คะมีสับปะรดมีแตงโมพอทานได้อยู่อาจจะซื้อเป็นเซตสลัดให้ท่านก็ได้นะคะแล้วก็ เราก็แบบเอาบรรยากาศแล้วก็ให้ทานปลาสักชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะเนาะในกรณีที่คนไข้ฟอกไตแล้วนะคะ ฟอกไตแล้วเนี่ยถ้าเรื่องฟอสฟอรัสต้องระวัง ถ้าฟอกไตแล้วฟอสฟอรัสยังต้องระวังแต่เรื่องโพแทสเซียมเนี่ยก็ดูค่าเลือดเป็นครั้งๆไป แล้วก็เรื่องโปรตีนคุณทานได้นะปลาสเต็กปลาสเต็กไก่สเต็กหมูเนี่ยถ้าเป็นโรคไตที่ฟอกไตแล้วแต่ว่าไม่ต้องเหยาะน้ำซอสน้ำจิ้มอะไรทั้งนั้นเนี่ยไม่ต้องนะคะไม่ต้องเนาะอันนี้ไม่เอา ไม่เอาอาจารย์ก็ไม่ชอบนะคะอาจารย์เป็นแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะอาจารย์แบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะก็ไม่ชอบ ทานแบบนี้เพราะนั้น ในกรณีคนไข้ฟอกไตเขาทานโปรตีนได้เยอะเขาก็สามารถที่จะมีความสุข enjoy ในการที่เราจะมากินเป็นสเต็กแต่ไม่มากไม่บ่อยไม่ประจำนึกออกไหมไม่บ่อยไม่ประจำนะคะเนาะคุณชมัยพรนะคะสวัสดีนะคะคุณสุภานะคะโอเคอาจารย์เปิ้ลขออนุญาต ทาน อาหารก่อนนะคะนี่คืออาหารมื้อกลางวันของอาจารย์นะคะในเวลา 16 นาฬิกาเกือบ 17 นาฬิกาแล้วนะคะทุกคนเนาะถ้ามีโอกาสตอนเย็นเราอาจจะได้เจอกันอีกนะคะถ้าไม่ได้เจอตอนเย็นตอนนี้ก็อาจจะเป็นวันนี้ค่อยเจอกันวันหลังนะคะทุกคนเนาะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะอาจารย์เปิ้ลขอทานอาหารตรงหน้าก่อนนะคะอย่าลืมนะไปเที่ยวได้ไตต้องไม่เสื่อมแล้วก็ย้ำว่าคุณเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะบ้านจะเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอาหารของคุณทุกมื้อก็ต้องเป็นยาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย